ครับผม
การมันกับดอกแค่นั้นเนาะ
เบิ่งกัน alignment ดอกลำโพงของอาจารย์ชาติครับ
ตอนเดียว เอาคุณสองดอก นี่นั่นไอ้นุ่มผมนะ
ครับผมพากันโซเลีกันนี่อย่างเนาะครับเนาะ
นะครับ อันโหลดน้ำป่วยกันครับ
เราทั้งโบยกัน
ก็แล้ว
ฝ่ายเทคนิคครับทีมงานชอออดิโอครับ ทีมงานคุณภาพ ก็
อันนี้ช่องไหนน้อยเนาะ
ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิด Official ครับ จำชื่อช่องของ
ฝากติดตามด้วยครับช่องอาจารย์บัว Official เต้ยสะเดิดครับ
เสียสลับกันสลับกัน
โอ้เจ้ ไปกันครับว่านักร้องไม่มาออดิชั่นไหมครับนักร้องไหม
พานักร้องไม่มาสั่นครับน้องไม่สดๆร้อนๆ
อันนี้อุกอังครับคุณยังคงเห็น
อ๋อ ดูโอมั้นี่ดูโอ
อุกอังครับคุณยัง
ดู อุกอังกับอุงอิงอ๋อกูแกงอุงอิงน้องอุกอัง
อุกอัง อันคุณยังคงเห็น เด้อมาเด้อ
เขาเศร้าหรือเขาเที่ยงครับเนี่ย
เอาเทียงครับ
หรือว่าเศร้ากับเที่ยงร่วมกัน
เตรียมที่แม่น ต้องเช็คครับเช็คก่อนออกงานวันที่16ครับ
ครับผม เรามีงานอีกทีวันที่16ครับ แล้วก็เช็คความพร้อม
แต่ว่ากับประทัดเรียบร้อยครับว่าเปลี่ยนนา เปลี่ยนนา สงสัยสายข้อหลุดครับ เราหมดก่อนไม่ได้เปลี่ยน
แต่ว่าเราต้องเช็คให้มันสมบูรณ์ 100% เนาะเพราะว่าเราสิ มีงานลงไป
แจ้งลูกพี่ใหญ่ไปแล้วครับ
งานแรก ครับ
ต้องไปเปลี่ยนยุคโกดัง
บอสสั่งลุย
แม่
บอสโจสั่งลุยครับ
วัดตัวทางมาแล้วครับต้องไปเปลี่ยนยุคโกดังครับ
วันที่4พฤษภาเอ้ย4มิถุนางานปะทะงานประชันงานแรก รถแห่4คัน อยู่ห้วยปราบครับ ห้วยปราบบ่อวิน
อยู่บ่มิดเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ยไปมันกล้วยจ้อย
อ๋อ
เย้ วันนี้บ้านพี่ชายอยู่ปุ่นอยู่บ่มิด
อ๋อครับผม
ไปนอนบ้านพี่ชาย
เห็นห้วยปราบ
อะไร
ไอ้ล่าสุดที่ว่าไอ้วงใหญ่ไปลงไง อยู่ห้วยปราบไหม
ครับครับแม่น
เก็บที่ว่าแคบๆอยู่ในวัดของแคบๆนะ
โอ้
อ๋อมันน่ะ
แม่น
ที่งานลอยกระทงนั่นเป็นบอกเขาไปได้
แมนนั่นละงานลอยกระทงนั่นละนั่นละ
แม่น
ของไอ้รถแห่เหรียญอยู่ บ้านยังพร วงใหญ่เหรียญอยู่ห้วยปราบ ได้เล่นไปหากันอยู่
ตอนนั้นไอ้เห็นพวกไอ้พวกไงยก
แม่นครับ แล้วบอยเอาดิ
ทีมงานปีนี้ตัวนี้กันนึง
ครับผม
ทีมงาน ทีมงานไหนครับ เอาไปได้ยังติดไอ้เปิดว่าเดี๋ยวเก็บมันเข้ากันนะ
ขุมกำลังครับ ช้างออดิโอซิสเต็ม
ครับในห่างกันในที่กันต่อไปครับ
แมนครับผม
อาจารย์โอ
เราต้องทำให้ดีที่สุดใช่ไหมครับพี่ชาติ
ครับให้ดีครับให้มันใช้งานได้หรอครับ
ทีมงานคุณภาพอยู่แล้ว
คอยสอบแซมไปอะไรมันจะเสียหายตามกาลเวลาครับ
ครับผม
ก็เล่น กับบ่คอยกับบ่แห้งครับก็เอาให้มันควรเจ้าภาพควรเฮา
ครับผม แต่เรา บ่เฮาสิบ่หยุดพัฒนาบ่
ครับ
เฮาสิพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยววันนี้ก็แจ้งพี่ใหญ่ครับ วิ่งเข้าโกดังชอช้างมิวสิกออดิโอชัยภูมิ
ครับ
ครับอะไรทุกอย่างพร้อมเปลี่ยน ครับ
ครับผม
ติดตามนะครับจอกระดานโอ Official ลำเพลินเต้ยเสด็จ
<laughs> ขอบคุณครับ กำลังจูนดอกลำโพงครับ ข้างหน้าจูนเสร็จแล้วเอาแม่วันสวัสดีครับ ไปไหนมาไหนเนี่ย โอ้ย ไปหยัง เดี๋ยว ตอนนี้ก็จังจูนดอกหลังครับ อะไรเน้นดอกลำโพงข้างหลัง พามาเบิ่งโซเฟอร์ของเราครับบ่ปล่อยเวลาให้เกิดให้เสียเปล่าครับ โอ้ยแต่มันขยันโซเฟอร์ครับโซเฟอร์ขยันงักสวัสดีครับ โอ้ยอยู่บ้านเลี้ยงงัวหลายเตี่ย
ว่าสี่ตัวครับ
โอ้งัวสี่ตัวโอ้นายห้อยตัวนี้ โซเฟอร์เขาถึงเป็นฮอดโซเฟอร์เป็นฮอดนายห้อยตัวนี้ พ่อค้างัว เอาสู้ไปสู้ไป ดังทำความสะอาดให้เพิ่น ตัดหญ้าให้เพิ่นนำ ครับผม